เสียง เสียงอะไร ฉันอยู่ที่ไหน ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย พวกเขาบอกฉันตั้งแต่เด็กๆให้ฉันทำนั่น ให้ฉันทำนี่ ให้ฉันเป็นเด็กดี ฉันเป็นเด็กดีเพื่ออนาคตเหี้ยๆอย่างนี้เลย ฉันไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่า ฉันเติบโตมา ด้วยความฝัน อันสดใส ความฝันของฉัน ตอนนี้ มัน มัน ไปอยู่ในมือใคร ฉัน อยากจะรู้ว่า เมื่อไร มันจะสำนึกและคืนความฝันของฉันมา ยังมีคนอีกมาก ที่ไม่รู้ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ตัวเองอยู่ที่ไหนและกำลังถูกกดขี่ ด้วยใคร ถ้าทุกคน ทุกคนรู้ รู้ ในสิ่งที่ มันกลัว กลัว จะกลัวอะไรกับประชาชนนะ ฉัน ถูกสั่งสอน
ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน
ให้ฉันรัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้ฉันรักมัน ทั้งข่าวสารทั้งความรู้ ฉันถูกสั่งสอนให้ฉันรักมัน ทั้งเนื้อตัว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แต่จากนี้ สิ่งที่เขาหลอกฉัน จะไม่สำคัญอีกต่อไป ฉันฟังเสียง เสียงกระซิบ จากบรรพบุรุษ
เอาเลย ตัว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 นะ เอาเลยเลย
บรรพบุรุษ ถามฉันว่า ฉันเหนื่อยไหม ในกับการทำงาน หาเงินมา แล้วถูกเก็บเอาภาษีไป ภาษีเหล่านั้น ไม่เคยกลับมาดูแลฉันเลย จึงเรียนรู้ที่จะต่อสู้ ต่อสู้ ต่อสู้ เอาสิ่งที่เขา บีบบังคับฉัน ออกไปจากตัว ถึงแม้ว่า มันจะฝัง ด้วยมายาคติ ของคำว่าชาติ ฉัน ไม่เคยชังชาติ เพราะว่าชาติ คือฉัน คือประชาชน ฉัน กับพี่น้อง พยายามบอกเขา ว่าหยุดกล่าวหา หยุด บีบบังคับ คุกคาม จับฉันไปขัง กดหัวฉันลง ฉัน ถูก ปักปั๊ม ว่าฉันล้มล้าง และสาวบัต พี่น้องที่อนุสาว นับหมื่นหมื่น สื่อหลักไปอยู่ที่ไหน พี่น้องคะ วันนี้ ถึงแม้ว่าฟ้า จะไม่เป็นใจ แต่ว่า ทุกคนณที่นี้ จะส่งไม้ต่อกันไป และ จะยืนยัน ให้ฟ้าดินรู้ว่า ประชาชน ราษฎรของไทย ไม่ยอมเป็นทาสอีกต่อไปแล้ว